สวัสดีครับ วันนี้ Tractor Backhoe จะมารีวิว บุ้งกี๋ตักเศษขยะนะครับ ตักในน้ำ ตักสวะพวกใบไม้ผักตบอะไรพวกนี้นะฮะตักได้นะครับ สำหรับรถขุด Backhoe pc หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้สำหรับ Backhoe หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวใหญ่ นะมีตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ มาดูขนาดของ เอ่อสลักนะครับ สลักโตหกสิบมิลนะ ห่างหูยี่สิบหกเซน นะครับ กว้างเมตรห้าสิบ เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะฮะ นี่มีสลักมาให้ด้วยนะครับ สลักโตหกสิบมิลนะครับ ใช้เวอร์เนียร์จับเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ เป็นเหล็กนอกของเก่านอกอย่างดีเลย นะฮะ แต่ว่ามี รอยฉีกแตก มานะครับ นี่นะมีรอยฉีกแตกมาเราก็สามารถเชื่อมได้นะครับ เป็นเหล็กนอกอย่างดีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ เอ่อเรามาดูลูกเล็กด้วยนะฮะมีลูกเล็กอีกลูกหนึ่ง นี่นะครับ สำหรับรถขุด Backhoe เหมือนกันนะครับลูกนี้ค่อนข้างสวยเลยแหละ นะ เป็นเหล็กหนาอย่างดีเลยนะครับ นะ สำหรับรถขุด Backhoe pc สามสิบ สี่สิบ ใส่ห้าสิบก็ยังได้นะครับ นี่นะ กว้างเจ็ดสิบเซน หนาสลักสี่สิบมิล ห่างหู สิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับมีมาสองลูกนะครับของเก่านอกแท้ โอ้เหล็กหนาๆเลยเซนครึ่ง มีเล็บมีอะไรมาพร้อมเลยของเก่านอก ตัวแน่นอนนะฮะ นี่แล้วนะฮะระยะห่างหูเขา ระยะห่างหูตรงนี้นะครับ สิบสามจุดห้า ประมาณนี้นะครับเราคร่าวๆให้ลูกค้าดูนะครับ โอเคนะครับ